เปิดประวัติผู้กำกับโจ้ ด้านวงการบันเทิงก็เลื่องลือไม่ใช่เล่น เคยคุกเข่าขอดาราสาว เมพิชชนาธิ์แต่งงาน ปัจจุบันเป็นแฟนกับพิธีกรสาวช่องดัง ใบเตยพรพจี เกาะติดกระแสคนดัง รู้ลึกรู้จริงกับแซดคนดัง Story เป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจสำหรับกรณีข่าวสั่งย้ายพลตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ เพื่อสอบสวนปมถูกกล่าวหาใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต ขณะพยายามรีดเงินจำนวนสองล้านบาท จากนั้นสั่งให้ลูกน้องนำศพส่งโรงพยาบาล โดยอ้างว่าผู้ตายเสพยาเกินขนาด จนเป็นข่าวฉาวสนั่นวงการตำรวจนั้น นอกจากได้ชื่อว่าเป็นคนเด่นคนดังในวงการตำรวจแล้ว ชื่อของผู้กำกับโจ้ก็ยังมีความผูกพันกับแวดวงบันเทิงไม่น้อยเช่นกัน โดยมีรายงานประวัติของพลตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ เป็นตำรวจไฮโซ มีเพื่อนพ้องอยู่ในวงการไฮโซ ตั้งแต่ตอนเป็นสารวัตรจนได้ฉายาโจ้เฟอร์รารี่ เนื่องจากมีรถสปอร์ตหลายคัน และเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลตำรวจเอกทิติสัน หรือสารวัตรโจ้ ได้ขอเมพิชชนาธิ์ดาราสาวแต่งงาน ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนฝูงคนสนิท แต่เมยังไม่ได้ตกลงใจ จากนั้นไม่กี่วันกลับมีภาพของสารวัตรโจ้ในพิธีแต่งงานกับเจน นิสารัตน์กนสูตร ไฮโซเจ้าของธุรกิจเต็นท์รถหรู ที่จำหน่ายรถเฟอร์รารี่ และภาพอุ้มลูกชายหลุดออกมา พร้อมกับกระแสข่าวที่ว่าไฮโซสาวเป็นงงสุดๆ ที่สามีไปขอเมแต่งงาน ทั้งที่ยังไม่ได้หย่าร้างกัน ซึ่งขณะนั้นเมยังเชื่อใจฝ่ายชาย เพราะโจ้บอกว่าเลิกกับภรรยาเก่ามาสองปีแล้ว ต่อมาในวันเกิดของเมพิชชนาธิ์ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สารวัตรโจ้ได้ขอดาราสาวแต่งงานอีกรอบต่อหน้าเพื่อนๆในงานปาร์ตี้ แต่เมย์ก็ยังไม่ตกลง บอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ จากนั้นในเดือนมิถุนายนความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มมีปัญหาและเลิกรากัน และดูเหมือนจะจบกันไม่สวย เพราะดาราสาวเคยมีการโพสต์ตำหนิสารวัตรโจ้ เชื่อว่าเบื้องหลังการที่เมย์ถูกสาวปริศนาออกมาให้ข่าว โจมตีหลังเลิกรากันไป ซึ่งทางตำรวจหนุ่มพยายามตามง้ออยู่พักใหญ่แต่ไม่สำเร็จ โดยหลังจากการเลิกรากับดาราสาว ข่าวคราวของสารวัตรโจ้กับวงการบันเทิงได้เงียบหายไปพักใหญ่ จนมาติดยศพลตำรวจโทในฐานะตำรวจปราบปรามยาเสพติดมือฉมัง มีผลงานการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติมาให้หน่วยงานได้ชื่นชมเป็นระยะระยะ ก่อนที่ปัจจุบันจะได้เลื่อนยศเป็นพลตำรวจเอก และได้เป็นผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ มีรายงานข่าวว่าหลังจากย้ายมาที่นครสวรรค์ใหม่ๆ บรรดาตำรวจผู้น้อยต่างตื่นเต้นดีใจ พอค้นข้อมูลพบว่ามีฐานะดี เป็นตำรวจจิตอาสา เป็นไฮโซ มีแฟนเป็นดารา และจากปากของเจ้าตัว มักจะบอกว่ารู้จักตำรวจผู้หลักผู้ใหญ่ดี ซึ่งการมาของเขาน่าจะเป็นผลดีกับเรื่องเบี้ยเลี้ยง ค่าน้ำมันของตำรวจผู้น้อย แต่ล่าสุดกลับปรากฏเป็นข่าว เรื่องการสั่งย้ายด่วน เพราะชุดจับกุมแฉว่าเจ้าตัวเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้ต้องหาดังกล่าว ส่วนแฟนคนปัจจุบันของเจ้าตัวนั้น ก็ยังคงไม่ห่างไปจากวงการบันเทิงแต่อย่างใด โดยแฟนสาวคนปัจจุบันของผู้กำกับโจ้ คือสาวใบเตย พรพจี สิริสิทธิ์ อดีตเป็นผู้ประกาศข่าว Night Entertain และปัจจุบันรับหน้าที่เป็นพิธีกรวันบันเทิงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อยู่ ทั้งนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ฝ่ายหญิงเองเพิ่งได้ให้สัมภาษณ์ถึงฝ่ายชาย ผ่านไทยรัฐออนไลน์ โดยเผยว่าได้คบหากันมาเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้ว และยอมรับว่าอดีตของฝ่ายชายทำให้ตนเองคิดเหมือนกัน แต่ด้วยเรื่องที่ผ่านมา หก ปีแล้ว ซึ่งตนเองในช่วงดังกล่าวก็ไม่เหมือนกับตอนนี้ ด้วยเหตุผลดังกล่าว เธอเลยรู้สึกว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่เป็นเหมือนในข่าว หรือไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็ได้ นอกจากนี้เธอยังบอกด้วยว่าฝ่ายชายนั้นเป็นคนซื่อมาก จนมองไม่ออกว่าอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างไร ตอนแรกๆ คิดนะ ว่าเราไม่อยากตัดสินจากสิ่งที่คนอื่นพูด พอเราทำงานตรงนี้ ยิ่งในวงการบันเทิง เราก็จะมีความเข้าใจมากกว่าข่าวต่างๆ มีทั้งเรื่องจริง ไม่จริง หรือเรื่องจริงที่ถูกขยายมากขึ้น จากที่เรารู้จักเขา คือเป็นคนตรงกันข้ามกับที่ข่าวพูดถึง เตยว่าเขาเป็นคนซื่อมาก เอาจริงๆ ซื่อจนมองว่าอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างไร ไม่มีอะไรซับซ้อน แสดงออกชัด อย่างไรก็ตาม อีกประเด็นหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ที่น่าสนใจ ก็คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนหนุ่ม ซึ่งสาวใบเตยเผยว่ามาจากบิดา ซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันนั่นเอง โดยเธอระบุว่า คุณพ่อเตยเป็นตำรวจอยู่แล้ว พูดตรงๆ เขาก็เป็นลูกน้องคุณพ่อ ติดตามคุณพ่อเลยค่ะ รู้จักกันมาเป็นปี แต่ตอนนั้นเราทั้งคู่มีแฟนก็เลยไม่ได้คุยกัน ช่วงนั้นเราสร้างบ้าน เขามีความรู้ ชอบทำบ้าน เข้ามาช่วย พอเขาโสดเลิกกับแฟน เราก็เลยได้คุยกันมากขึ้น ทั้งนี้บิดาของสาวใบเตยนั้น ก็คือพลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ซึ่งเป็นคนเซ็นคำสั่งย้ายแฟนหนุ่มของลูกสาวหลังเกิดเรื่องขึ้นนั่นเอง